ช็อค คิมซอนโฮโดนกล่าวหาเป็นพระเอกดังให้แฟนทำแท้งชาวเน็ตแห่เม้นโดนข่าวฉาวเล่นงานซะแล้วสำหรับคิมซอนโฮหรือหัวหน้าฮงพระเอกมาแรงจากซีรีส์ที่เพิ่งลาจอไปอย่าง Hometownchachacha หลังเจ้าตัวโดนโยงว่าเป็นพระเอกดังตัวย่อเคที่มีหญิงรายหนึ่งอ้างตัวเป็นอดีตแฟนสาวแฉแหลกว่าบังคับให้เธอไปทำแท้งเอาลูกออกและแม้หญิงรายนี้ยังไม่ได้เอ่ยชื่อออกมาว่าพระเอกรายนั้นคือใครแต่สำนักข่าวเนเวอร์ของเกาหลีรายงานว่ามีอดีตนักข่าวรายหนึ่งไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube รายงานข่าวเรื่องนี้โดยระบุชื่อชัดเจนว่าเป็นหนุ่มคิมซอนโฮโดยอดีตนักข่าวอีจินโฮพูดผ่านไลฟ์ YouTube ว่าเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาได้รับรายงานว่าคิมซอนโฮมีปัญหากับอดีตแฟนสาวของเขาอยู่แล้วดังนั้นข่าวอักษรย่อที่ออกมาและเนื้อหาของรายงานที่เขาได้รับจึงมีความสอดคล้องกันนอกจากนี้อดีตนักข่าวรายนี้ยังได้กล่าวอีกมากมายว่าคิมซอนโฮมีพฤติกรรมก้าวร้าวต่างๆนานาซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆของพระเอกดังเป็นอย่างมากและได้ประกาศว่าพวกเขาจะดำเนินคดีทางกฎหมายข้อหาหมิ่นประมาทอย่างถึงที่สุดโดยแฟนๆกล่าวว่าเราจะดำเนินมาตรการทางกฎหมายที่เป็นไปได้ทั้งหมดรวมถึงการดำเนินคดีอาญาและการเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งโดยไม่มีความอดทนอย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันต้นสังกัดของพระเอกคนดังยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือชี้แจงกรณีนี้แต่อย่างใดในกรณีที่มีรายงานว่าพิซซ่าเจ้าดังที่คิมซอนโฮนั้นรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ได้ปลดภาพของเขาออกจากอินสตาแกรมของสินค้าแล้วด้านชาวเน็ตต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันมากมาย